ให้เพื่อน Bolt ประกาศเลื่อนบังคับไม่บล็อกแล้วนะวันที่ 1เนี่ย เดี๋ยวมาเล่ารายละเอียดให้ฟัง
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป
สวัสดีครับเดี๋ยวป๋าพาไปอย่างที่เราทราบกันนะครับว่า Bolt เนี่ยเขาได้กำหนด ให้เราอัปโหลดเอกสารใบขับขี่สาธารณะก่อนวันที่ 31 มีนาคมล่าสุด ก็อย่างเป็นไปตามคาดแหละ ทางแอปพลิเคชัน Bolt เขาก็ได้ประกาศออกมาอย่างเป็นทางการผ่านเพจ Official ของ Bolt นะครับว่า เลื่อนไปก่อนขอเลื่อนไปก่อน เลื่อนไป ก็ยังไม่ได้ระบุวันเวลาที่กำหนด deadline ไว้ว่าเมื่อไหร่นะครับก็เปิดโอกาสเปิดท้ายกว้างๆไว้ก่อน ให้พวกเราที่ยังไม่ได้เปลี่ยนใบขับขี่เป็นประเภทสาธารณะ รีบไปดำเนินการไปทำซะตามคาดครับเพราะว่าหลายๆท่านก็คงเล็งแล้วว่าโอ้ยไม่น่าบล็อกหรอก ก็อาจจะเป็นคำขู่ แต่ขู่หรือเปล่า ก็ เอาเป็นว่าเที่ยวนี้เขาก็ยืดโอกาสยืดเวลาขยายเวลาออกไป ก็รีบไปทยอยเปลี่ยนซะแน่นะคนยังไงก็ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วเพื่อนๆที่ยังไม่พร้อมไม่สะดวกก็หาวันว่างๆหาเวลาสะดวกไปเปลี่ยนใบขับขี่เป็นสาธารณะซะให้เรียบร้อยเท่านั้นเองครับเพียงแต่ว่า ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยทาง Bolt เขาเปิดรอบพิเศษให้ด้วย ลงทะเบียนไปสอบในวันเสาร์ ที่ขนส่งหมอชิตนะครับ แต่ก็แน่นอนบางคนก็ยังไม่สะดวกอีก ทีนี้ทาง แอปพลิเคชันเขาก็เลยขยายเวลายืดออกไป อย่างไม่มีกำหนดณวันนี้นะยังไม่มีกำหนดว่าต้องภายใน deadline เมื่อไหร่ ก็อย่างที่เราเคยคิดเคยวิเคราะห์กันไว้หลายคนก็คิดอย่างนั้นนะครับว่า ไม่น่ากล้าล็อกที่จะบล็อกเนื่องจากว่าถ้าบล็อกขึ้นมาเนี่ย โอ้โหรถหายออกจากระบบเนี่ยเพียบเลยนะ บางคนบอกว่าเฮ้ยตอนนี้มีคนที่เปลี่ยนใบขับขี่แล้วเนี่ยเกินครึ่งเลยนะป๋า ตัวเลขที่แท้จริงที่แท้ true ไม่มีใครรู้ผมก็ไม่รู้นะครับแต่ก็แน่นอนว่าหลายคนเนี่ยก็ยังคงเป็นพาร์ทไทม์ถูกไหม ยังทำเป็นพาร์ทไทม์ก็ยังไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการไปเปลี่ยนใบขับขี่เป็นสาธารณะ ทีนี้เขาก็ยืดระยะเวลาไปจบ ตามคาดตามการมีเวลารีบไปเปลี่ยนหลังๆช่วงหลังๆเนี่ยหลังจากเหตุแผ่นดินไหวเนี่ยทางแอปพลิเคชัน Bolt ก็ออกแถลงการหลายประการเลยไม่ว่าจะเป็นการลดค่าคอมจนถึงวันที่30มีนาไม่ว่าจะเป็นการไม่หักคะแนนคนขับในการรับงานเนื่องจากว่างานกดเยอะไปรับไม่ไหวเขาก็ไม่คิดคะแนนไม่คำนวณคะแนนไม่หักคะแนนเราไว้ง่ายจนถึง30มีนาเหมือนกัน อันนี้ก็อีกประกาศหนึ่ง ไปขับขี่ไปเปลี่ยนซะ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่าตอนนี้ Bolt เนี่ยเขาเปิดให้บริการในจังหวัดไหนบ้างแล้วแบบเป็นทางการนะเดี๋ยวคลิปหน้ามาเล่าให้ฟังครับเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้สั้นๆ ขยายเวลาออกไปยังไม่มีกำหนดว่าเมื่อไหร่ กับ Bolt ฝากไว้ด้วยครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยกับช่องเดี๋ยวป๋าพาไปคลิปหน้าคราวหน้าไปรู้ไปเห็นไปเจอไปกินไปชิมไปเที่ยวที่ไหนมาถ้าเห็นว่าดีมีประโยชน์เดี๋ยวผมเก็บกลับมาเล่าให้ฟังครับอย่าลืมฝากกด subscribe ด้วยนะโฆษณาขึ้นดูให้หน่อยเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย
อยากไปที่ไหนก็บอกมา เดี๋ยวป๋าพาไป